โอ้ยแม่ โอ้ ทองอะโหแม่ ทองเยอะมากอะ
เราจะรวยกันแล้วลูก เก็บแล้วพลอย เก็บแล้ว
เก็บแล้วแม่ เอาใส่ในนี้เลย
เอ้า วิน วินกลับมาแล้วเหรอลูก
แม่
โอ๊ย
อยู่ให้ห่างผมเลย เหม็นเหงื่อ
วิน พูดแบบนี้กับแม่ได้ไงคะ
พี่พลอยก็ด้วยอยู่ให้ห่างผมเหม็น
ถ้ารังเกียจกันขนาดนี้เนี่ยจะกลับมาทำไม
ที่ผมกลับมาเนี่ย ผมจะแจ้งให้ทุกคนทราบไปครับ ว่าผมจะย้ายออกจากบ้านและก็จะไม่มีวันกลับมาอีก
วิน ย้ายออกไปแล้วจะไปอยู่ไหนอะลูก
ผมจะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของผมแม่ ผมเบื่อครอบครัวจนๆแบบนี้เต็มทีแล้วเนี่ย ผมจะหนีไปให้ไกลๆเลย
ไอเด็กอกตัญญู คิดว่าตัวเองเก่งมากเหรอคะถึงมาพูดจาแบบนี้ใส่แม่
ต่อจากนี้ไปเนี่ย ผมจะไม่มีครอบครัวจนๆแบบนี้อีก เราตัดขาดกัน
วิน วิน
แม่ ช่างมันเถอะ มันบ้าๆบอๆแบบนี้แหละไปไหนไม่รอด
เอาวินเดี๋ยวก่อน วินจะไปไหนล่ะลูกอยู่บ้านกับแม่นี่แหละ
แม่ถามจริงๆเหอะฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ยฮะ ปล่อยผมไปมีชีวิตใหม่เหอะแม่ขอร้อง
วิน
ปล่อย
วิน ไม่เป็นไรนะแม่ ปล่อยให้น้องไปเจอกับตัวเองเถอะ สักวันหนึ่งอ่ะ มันก็จะรู้เองแหละ ว่าการมีบ้านเนี่ย มีความสุขที่สุดแล้ว
แม่เป็นแม่ที่ไม่ดีเองแหละ แม่มันจน แม่ให้ชีวิตแบบที่ลูกๆต้องการไม่ได้
แม่ แม่อย่าโทษตัวเองสิ หนูว่า เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่าเนาะ นี่ ดูสิสวนเราเนี่ย มีทองเยอะมากเลยอะแม่หนูว่าพรุ่งนี้หนูจะเอาไปขายดีไหม ฉันมีทองมาขายค่ะ ฉันขุดเจอในสวนของฉันก็เลยเอามาขายค่ะ
คุณแน่ใจเหรอคะว่าคือทองแท้ ฉันขอดูใบประกันแล้วก็บัตรประชาชนของคุณด้วยค่ะ
แน่ใจค่ะ แล้วฉันก็มีข้อเสนอ คือให้ทางคุณเนี่ยไปขุดทองในที่ของฉัน ฉันขอส่วนแบ่งแค่ 50% ฉันรับประกันเลยนะคะว่าในส่วนของฉันเนี่ยมีทองเต็มไปหมดเลยค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันนำข้อเสนอนี้ให้เจ้านายนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงฉันติดต่อกลับค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาสมัครตำแหน่งวิศวกรนะครับ ไม่ทราบว่าบริษัทออฟฟิศอยู่ที่ไหนล่ะครับ
คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ ทุกคนที่มาทำงานที่นี่ต้องเริ่มจากการตรวจไซต์ก่อสร้างก่อนนะครับ
อ๋อแล้วเงินเดือนที่ผมขอไป50,000เนี่ยอนุมัติแล้วใช่ไหมครับ
มันก็ต้องดูตามเนื้องานนะครับ ถ้าคุณทำงานดีก็อาจจะถึง แต่ถ้าไม่ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ นี่อุปกรณ์ของคุณครับ เดี๋ยวคุณเริ่มทำงานได้เลยนะครับ
ครับ โอ้ย มาทำอะไรที่นี่วะ ทำเลยเว้ย ขอเงินหน่อยครับ ขอเงินหน่อยครับ ขอเงินหน่อยครับ
วิน วิน นี่แกจริงด้วยอ่ะ แล้ว ทำไม แกถึงมาอยู่ในสภาพแบบนี้อ่ะ
พี่พลอย
หยุดเลยนะ แกจะหนีฉันไปไหนอีก
ผมทำไม่ดีกับพี่กับแม่ขนาดนั้น ผมไม่กล้าเจอหน้าหรอกครับ
ถึงแกจะอยากเจอแม่ตอนเนี้ย มันก็ไม่ทันละ
หมายความว่าไง
แม่เสียไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ววิ แล้วนี่ก็เป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย ที่แม่ทิ้งไว้ให้แก แกรู้ไหม ตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ แม่ตามหาแกทุกวัน ไม่มีวันไหนเลยที่จะหยุดตามอ่ะ
ถึงวิน ลูกชายสุดที่รักของแม่ แม่ขอโทษนะ ที่แม่เป็นแม่ที่ดีที่สุดให้ลูกไม่ได้ ถ้าลูกจะเกลียดแม่ ไม่รักแม่ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าวันไหน ลูกมองไปไม่เห็นใคร ขอให้ลูกหันกลับมา แม่จะคอยอยู่ข้างหลัง พร้อมจะอ้าแขนรับ และรอโอบกอดลูกเสมอ ไม่ว่าลูกจะถูกหรือผิด แม่ก็จะกอดลูก ด้วยความเข้าใจ แม่รักลูกมากนะ
แม่ ผมขอโทษแม่ ผมรักแม่ ผมคิดถึงแม่